ปัญหาคนเร่ร่อนเป็นประเด็นที่เราอาจจะต้องตระหนักกันมากขึ้นหลังจากนี้นะครับ และที่ผมต้องใช้คำนี้ เพราะหากจะใช้คำว่าคนไร้บ้าน ก็คงจะนิยามได้ไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าหลายคนเขามีบ้านแต่ไม่อยู่ด้วยเหตุผลที่อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ สถานการณ์เช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นที่กำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้นะครับ แต่ตามหัวเมืองใหญ่ ๆ ในภาคต่างๆ ก็มีแนวโน้มที่มันชัดขึ้นด้วย ภาพหนึ่งก็คือกรณีนี้ที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนครับ ดูภาพนี้นะครับ เป็นภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไป ตรวจค้นเป็นพื้นที่ร้านอาหารร้างริมบึงแก่นนคร ใกล้กับศาลเจ้าพ่อมเหสัก ที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ หลังจากได้รับการร้องทุกข์จากเจ้าของสถานที่ว่ามีคนเร่ร่อนจำนวนมาก เข้าไปยึดเป็นที่พักอาศัยมั่วสุมกันมานาน ผลการตรวจค้นสามารถคุมตัวคนเร่ร่อนได้ 12 คน ก็เลยนำตัวมาทำประวัติแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาบุกรุกในเวลากลางคืนครับ ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปก็จะมีคนเร่ร่อนคนหนึ่ง ไปทำร้ายร่างกายคนที่มาไหว้ศาลหลักเมืองขอนแก่นจนได้รับบาดเจ็บ ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นยอมรับว่าขณะนี้จังหวัดขอนแก่น โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยมีคนเร่ร่อนจำนวนมาก ก็มีทั้งกลุ่มที่สร้างปัญหาแล้วก็กลุ่มที่ไม่ได้สร้างปัญหานะครับ ปัญหาของคนเร่ร่อนอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการเข้าไปบุกรุกอาศัยอยู่ในที่เอกชนหรือว่าที่สาธารณะเท่านั้นนะครับ และจริงๆที่ผ่านมาก็มีความพยายามในการแก้ไขมาอย่างต่อเนื่อง แต่มันก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับ ช่วงนี้จะไปพูดคุยเพิ่มเติมกับคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภนักข่าว ThaiPBS ศูนย์ข่าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ คุณกัญญารัตน์ก่อนที่เราจะไปถึงที่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ความยากในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ ซึ่งคุณกัญญารัตน์ก็ติดตามเรื่องนี้มาเนี่ยนะครับ อาจจะต้องเริ่มจากอารมณ์ความรู้สึกของหลายคนที่เริ่มมองว่าตอนนี้กลุ่มคนไร้บ้านอาจจะไม่ใช่แค่สร้างความเดือดร้อนรำคาญ แต่มันอาจจะส่งผลต่อสวัสดิภาพและความปลอดภัยในชีวิตด้วยนะครับ
ค่ะคุณเชอสารคะต้องบอกว่าตอนนี้ปัญหาของกลุ่มคนเร่ร่อนนะคะในเมืองขอนแก่นนั้นไม่ได้สร้างแค่ความกังวลใจให้กับประชาชนเท่านั้นค่ะหลายคนนะคะเรียกร้องให้ภาครัฐแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังนะคะเพราะว่านอกจากจำนวนคนเร่ร่อนที่เพิ่มมากขึ้นแล้วพวกเขานะคะบางคนค่ะยังก่อเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการลักขโมยค่ะ ชวนคุณผู้ชมไปชมภาพนี้ด้วยกันนะคะหลังจากที่ทีมข่าว ThaiPBS ได้ลงพื้นที่สำรวจบริเวณลานจอดรถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดรถไฟและอยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟขอนแก่นค่ะจุดนี้กลายเป็นที่พักอาศัยของกลุ่มคนเร่ร่อนในช่วงกลางวันก็จะมานอนพักใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะแม้ส่วนใหญ่จะมีอาชีพเก็บขยะขายหรือว่ารับจ้างทั่วไปไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะคะแต่อีกมุมนึงค่ะหลังจากที่เราได้รับการร้องเรียนนะคะก็มีข้อมูลจากพ่อค้าแม่ค้าและผู้ที่อาศัยอยู่ในย่านนี้ยืนยันค่ะว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจำนวนคนเร่ร่อนได้เพิ่มมากขึ้นมีการชักชวนมาอยู่ด้วยกัน บางคนมีลักษณะก้าวร้าวชอบขโมยเงินและทำลายทรัพย์สินค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะที่ชาวบ้านบันทึกไว้และกังวลว่าคนเร่ร่อนบางคนนั้นอาจมีอาการป่วยทางจิตเวชแล้วก็อาจจะก่อเหตุความรุนแรงได้ค่ะไปฟังเสียงสะท้อนจากพวกเขากันค่ะ
คนเดินตามเนี่ยจะเป็นคนเมาเลยนะคะ คนเมาคนเร่ร่อนที่นั่งตามหน้าเซเว่นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็เดินตาม3-4 วันติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากที่มันเกิดขึ้นนะคะ เรากังวลว่ามันจะกระทบกับความปลอดภัยของเราของเพื่อนของคนรู้จักในชุมชนนี้ยังไงบ้าง
รู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ ไม่ปลอดภัยเลยเหมือนเราต้องมานั่ง เขาเรียกว่า ระวังตัวเองมากกว่าเดิมอะค่ะ
ค่ะประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นก็ได้พยายามสะท้อนปัญหาคนเร่ร่อนผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะซึ่งนอกจากจะเป็นการแจ้งเตือนให้มีการเฝ้าระวังที่อาจจะก่อเหตุลักขโมยหรือว่าเหตุความรุนแรงแล้วพวกเขายังเรียกร้องให้ภาครัฐนั้นแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังเพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะ ค่ะคุณเชอสารคะไม่ใช่เพียงแค่ตามพื้นที่เอกชนตอนนี้เท่านั้นนะคะพื้นที่ชุมชนรวมถึงพื้นที่ของสาธารณะนะคะก็เป็นจุดที่พวกเขามาอาศัยอยู่ทำให้หลายคนที่เดินทางมาใช้บริการสาธารณะบริเวณอย่างเช่นจุดที่ดิฉันอยู่ตอนนี้เองก็แทบจะไม่ค่อยมีผู้คนมาใช้นะคะนอกจากนี้ค่ะแม้ว่าทางหน่วยงานในท้องถิ่นเองจะมีมาตรการในการดูแลคนกลุ่มนี้แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าบางปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นก็อาจจะแก้ไขไม่ได้ทั้งหมดและยิ่งตอนนี้ค่ะพวกเขานั้นเข้าถึงเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะและนี่แหละค่ะอาจจะเป็นภาพสะท้อนของปัญหาสังคมที่ซับซ้อนแล้วก็ยากต่อการแก้ไขมากขึ้นค่ะ